มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็น
สวัสดีค่ะ
ผู้สร้างผู้ให้
ข้าพเจ้ามีคติในการทำงาน
โดย ไม่หวังสิ่งใด
และเตือนตนเองอยู่เสมอว่า
ตอบแทน
ครูที่ดี
เพียงดาวพบโคจรวิธี
ย่อมไม่ฆ่าเวลาศิษย์ ตลอดระยะเวลาในการทำงาน
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
35 ปี
ก็มีแรง
2 เดือน 14 วัน
ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ที่ประกอบอาชีพครูได้ทุ่มเท เพื่อศิษย์ทั้งแรงกายและแรงใจมีความรัก
ผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
กรุณาเมตตาต่อศิษย์
ดาวดวงที่สดใส
รักลูกศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน
ทุ่มเทกายและใจ
เป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อน
ด้วยแรง
เป็นทั้งแม่ ให้คำปรึกษาปลอบใจ ให้กำลังใจ
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ส่งเสริม สนับสนุน คอยอยู่เคียงข้างลูกศิษย์
ความรักที่ครูเป็นผู้สร้า
ช่วยเหลือทั้งกำลังใจ กำลังกายและกำลังทรัพย์
ง
เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ เวลาลูกศิษย์ที่มีปัญหา
ความรักมากราบ
ข้าพเจ้าระลึกเสมอว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นเกียรติของตนเองและมีวินัย
มาลัยมา ใจ ครู
มีจรรยาบรรณของครู
สองมือ
ยิ่งได้มาทำหน้าที่
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ครูในฐานะแม่พิมพ์ของชาติ
กลายเป็นสองมือ
ได้มีโอกาส รับใช้ชาติ
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชี
และสร้างผลงาน ที่ดีต่อการศึกษาของเด็กๆ
วิต
เยาวชน และสังคม ความภาคภูมิใจในการได้เห็นนักเรียนหลายๆคนที่ได้อบรมสั่งสอนและส่งเสริมเติบโตเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลากหลายอาชีพ ทั้งข้าราชการผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่งเด็กๆถึงฝั่งคุณครูก็ภาคภูมิใจ ฝากถึงน้องๆในอาชีพของครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติต้องรับผิดชอบในการเรียนการสอนการศึกษาของนักเรียน ซึ่งทุกวันนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ฝากให้น้องๆเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อนำประกอบการเรียนการสอนให้มีผลสัมฤทธิ์มากยิ่งขึ้น ฝากถึงเรื่องระเบียบวินัย จรรยาบรรณของครูอย่างเคร่งครัด และขอให้น้องๆมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานอย่างมีความสุขขอบคุณค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
โสดา ปีนี้ท่านครบ เกษียณอายุราชการ 60 ปี สำหรับโรงเรียนบ้านห้วยมุ่นก็ถือว่าท่านเป็น ครูที่มีความสามารถ มีความตั้งใจ ศรัทธาในวิชาชีพครู ท่านมีความรักกับลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงานทุกคนทุกท่าน เป็นที่รักของชุมชนก็ถือว่าท่านมีคุณค่าสำหรับโรงเรียนบ้านห้วยมุ่น ท่านมีความสามารถในด้านเวทคณิต ในการนำนักเรียน เข้าสู่การแข่งขันในระดับชาติ หลายปี ในปีนี้ท่านเกษียณอายุราชการก็ขอให้ท่านนั้นมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และก็มีความสดใสอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่ท่านได้แสดงออกตลอดเวลาครับ ขอบคุณครับ
เป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต <laughs>